น้ำปลาร้าปรุงรส ใส่ผงนัวน้อยนึงไม่ต้องใส่หลายเพราะมันนัว นี่จ้า แม่ก็เตรียมไว้ละเดี๋ยวแม่น้อยปิดแก๊สกันจ้า สุกแล้วละจ้าล้วนตะโดนละ นี่จ้า แม่ก็เตรียมไว้ละเดี๋ยวแม่น้อยปิดแก๊สกันจ้า สุกแล้วละจ้าล้วนตะโดนละ หมู ลาบสุกจ้าเพื่อนๆใกล้สิพอดีละจ้าใกล้สิได้ละจ้านี่ใกล้สุกพอดีละ แม่น้อยก็สิปรุงให้เพื่อนๆได้รับชมหลายเพราะว่าลูกกินเผ็ดบ่ได้จ้า ถ้าเพื่อนๆมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้จ้าใส่พริกผงเยอะๆจะได้อร่อยอะไรจะได้แซ่บ แม่น้อยก็นึ่งข้าวไว้แล้วจ้านี่ข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวจ้าลาบหมู แม่น้อยก็มีบักเขือหน่อยไม่แต่กินกับจ้า หลายเพราะว่าลูกกินเผ็ดบ่ได้จ้า ถ้าเพื่อนๆมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้จ้าใส่พริกผงเยอะๆจะได้อร่อยอะไรจะได้แซ่บ หน่อยล้วนให้มันสุกก่อนจ้า เอาแต่เนื้อเลยจ้ามื้อนี้บ่มีเครื่องในจ้าลาบ พริกป่นจ้า น้ำปลาร้าจ้า ของแซ่บของนัวจ้า มักนาวจ้า ปรุงตามชอบใจเลยจ้า มักสมก็ใส่ได้หลายจ้าไม่น้อยใส่น้อยหนึ่งไม่น้อยก็นึ่งข้าวไว้แล้วจ้านี่ข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวจ้าลาบหมู ไม่น้อยก็มีบักเขือหน่อยไม่แต่กินกับจ้า แม่น้อยบ่ใส่พริกผงหลายเพราะว่าลูกกินเผ็ดบ่ได้จ้ะ ถ้าเพื่อนๆมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้จ้าใส่พริกผงเยอะๆจะได้อร่อยอะไรจะได้แซ่บ พริกป่นจ้า น้ำปลาร้าจ้า ของแซ่บของนัวจ้า เสร็จแล้วจ้าพร้อมกินได้เลยจ้าลาบหมูจ้า พริกป่นจ้า น้ำปลาร้าจ้า ของแซ่บของนัวจ้า พริกป่นจ้า น้ำปลาร้าจ้า ของแซ่บของนัวจ้า เสร็จแล้วจ้าพร้อมกินได้เลยจ้า ลาบหมูจ้า น้ำปลาร้าปรุงรส ใส่ผงนัวน้อยนึงไม่ต้องใส่หลายเพราะมันนัว พริกป่นจ้า น้ำปลาร้าจ้า ของแซ่บของนัวจ้า แม่น้อยบ่ใส่พริกผง ลาบหมูได้จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ลาบหมู เพื่อนไม่เพิ่งเลื่อนคลิปนี้นะจ้าจะเบิ่งแม่น้อยปรุงลาบหมูก่อน น้ำปลาจ้าเตรียมตามไปด้วยน้ำปลา ลาบหมูได้จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ลาบหมู หมู ลาบสุกจ้ะเพื่อนๆ ใกล้สิพอดีแล้วจ้าใกล้สิได้แล้วจ้านี่ใกล้สุกพอดีแล้ว แม่น้อยก็จะปรุงให้เพื่อนๆได้รับชม น้ำปลาร้าปรุงรส ใส่ผงนัวน้อยนึงไม่ต้องใส่หลายเพราะมันนัว จ้า เสร็จแล้วจ้าพร้อมกินได้เลยจ้า ลาบหมูจ้ากำลังล้วนกันจ้า ล้วนให้มันสุกก่อนนะจ้านี่แม่น้อยก็เตรียม หอมกับบักนาวไปแล้วจ้า ให้กับปรุง แม่น้อยฟักบ่ใครแหลกจ้ากำลังล้วนกันจ้า ล้วนให้มันสุกก่อนนะจ้านี่แม่น้อยก็เตรียม หอมกับบักนาวไปแล้วจ้า ให้กับปรุง แม่น้อยฟักบ่ใครแหลก แม่น้อยบ่ใส่พริกผงละจ้ะแม่น้อยหั่นไว้หน่อยนึง ลูกสาวมักสม ข้าวคั่วจ้า น้ำปลาจ้าเตรียมตามไปด้วยน้ำปลา ลาบหมูได้จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ลาบหมู เสร็จแล้วจ้าพร้อมกินได้เลยจ้า ลาบหมูจ้ามื้อนี้แม่น้อยสิลาบหมูจ้า มื้อนี้แม่น้อยบ่ใส่เครื่องในจ้าแม่น้อยฟักเองจ้า หมูซื้อมาจากตลาดจ้าเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อมาเลยจ้า น้ำปลาร้าปรุงรส ใส่ผงนัวน้อยนึงไม่ต้องใส่หลายเพราะมันนัว ซิมมังกรจ้า หอมแล้วจ้าหอมบักนาวแล้วจ้า เพื่อนไม่เพิ่งเลื่อนคลิปนี้นะจ้าจะเบิ่งแม่น้อยปรุงลาบหมูก่อน ซิมมังกรจ้า หอมแล้วจ้าหอมบักนาวแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าพร้อมกินได้เลยจ้า ลาบหมูจ้ามื้อนี้แม่น้อยสิลาบหมูจ้า มื้อนี้แม่น้อยบ่ใส่เครื่องในจ้าแม่น้อยฟักเองจ้า หมูซื้อมาจากตลาดจ้าเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อมาเลยจ้ามื้อนี้แม่น้อยสิลาบหมูจ้า มื้อนี้แม่น้อยบ่ใส่เครื่องในจ้าแม่น้อยฟักเองจ้า หมูซื้อมาจากตลาดจ้าเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อมาเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าพร้อมกินได้เลยจ้า ลาบหมูจ้ามื้อนี้แม่น้อยสิลาบหมูจ้า มื้อนี้แม่น้อยบ่ใส่เครื่องในจ้าแม่น้อยฟักเองจ้า หมูซื้อมาจากตลาดจ้าเพื่อนๆ เอาแต่เนื้อมาเลยจ้า แม่น้อยบ่ใส่พริกผงบันไดจ้าเพื่อนๆ นี่นะจ้าลวนให้มันสุกก่อน แม่น้อยสิปรุงให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า ลวนได้ที่แล้วจ้าเกลือมเตรียมปรุงเลยจ้าเพื่อนๆ หอมจ้าหอมไว้แล้วจ้า แม่น้อยก็เตรียมไว้ละเดี๋ยวแม่น้อยปิดแก๊สกันจ้า สุกแล้วละจ้า ลวนตะโดนละ ลวนได้ที่แล้วจ้าเกลือมเตรียมปรุงเลยจ้าเพื่อนๆ หอมจ้าหอมไว้แล้วหมู ลาบสุกจ้าเพื่อนๆ ใกล้สิพอดีแล้วจ้าใกล้สิได้แล้วจ้านี่ใกล้สุกพอดีแล้ว แม่น้อยก็สิปรุงให้เพื่อนๆได้รับชม แม่น้อยบ่ใส่พริกผงละจ้านี่แม่น้อยหั่นไว้หน่อยนึง สาวมักส้ม ข้าวคั่วจ้า จ้า จ้า น้ำปลาจ้าเตรียมตามไปด้วยน้ำปลาแม่น้อยก็นึ่งข้าวไว้แล้วจ้านี่ข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวจ้าลาบหมู แม่น้อยก็มีบักเขือหน่อยไว้แต่กินกับจ้า เพื่อนอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้นะจ้าจะเบิ่งแม่น้อยปรุงลาบหมูก่อน หมู ลาบสุกจ้าเพื่อนๆ ใกล้สิพอดีแล้วจ้าใกล้สิได้แล้วจ้านี่ใกล้สุกพอดีแล้ว แม่น้อยก็สิปรุงให้เพื่อนๆได้รับชมหน่อยล้วนให้มันสุกก่อนจ้า เอาแต่เนื้อเลยจ้ามื้อนี้บ่มีเครื่องในจ้าลาบ ลาบหมูได้อจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ลาบหมู น้ำปลาจ้าเตรียมตามไปด้วยน้ำปลา ซิมมังกรจ้า หอมแล้วจ้าหอมบักนาวแล้วจ้า แม่น้อยก็นึ่งข้าวไว้แล้วจ้านี่ข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวจ้าลาบหมู แม่น้อยก็มีบักเขือหน่อยไว้แต่กินกับจ้า บักนาวจ้า ปรุงตามชอบใจเลยจ้า มักส้มก็ใส่ได้หลายจ้าแม่น้อยใส่น้อยหนึ่งจ้า กำลังล้วนกันจ้า ล้วนให้มันสุกก่อนนะจ้านี่แม่น้อยก็เตรียม หอมกับบักนาวไปแล้วจ้า ให้ถับปรุง แม่น้อยฟักบ่ใครแหลก แม่น้อยบ่ใส่พริกผงบันไดจ้าเพื่อนๆนี่นะจ้าลวนให้มันสุกก่อน แม่น้อยสิปรุงให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า พริกป่นจ้า น้ำปลาร้าจ้า ของแซ่บของนัวจ้านี่จ้า แม่น้อยก็เตรียมไว้ละเดี๋ยวแม่น้อยปิดแก๊สกันจ้า สุกแล้วละจ้า ล้วนตะโดนละ ล้วนได้ที่ละจ้า เกลือมเตรียมปรุงเลยจ้าเพื่อน หอมจ้า หอมไว้แล้ว ล้วนได้ที่ละจ้า เกลือมเตรียมปรุงเลยจ้าเพื่อน หอมจ้า หอมไว้แล้วจ้าแม่น้อยหั่นไว้หน่อย